หลานพี่น้องอีกจากคณะหนึ่งน้ำแน่กันแล้วกันครับ เอาช่วงนี้ครับอาจารย์นักดนตรีโอนักดนตรี อาจารย์ดนตรีครับผมอีกสาวหนึ่งเงาๆครับส่งถ่ายพี่น้องกันแล้วกันนะครับ มาเอาลูกสาวขึ้นมานั่งเลยน้องอายสกุณาพรครับช่วงนี้นะครับผมบอกพวกสุพี่น้องครับส่งถ่ายพี่น้องนะครับขอบพระคุณหลายๆครับเมื่อวานสิเป็นทีมงานผมเศร้าหนาเวทีนะครับอาจารย์มือมีกองทีมงานเสียงวิหคแบนอาจารย์ดนตรีครับผม ครับ หนึ่งเป๊กก็เก๊กได้จากเสียงวิหคแบนนะครับ
ไอ้ ตาคือหวานเถอะ
ฮะ
ตาคือหวานแต่
เบิ่งตาเจ้าของไม่มี
ติดเก่าเป๊ะ
ฮะ
บอกว่าถูกเลย
พี่เลยบอก
โอ้ย
ละยังไงโอเคป่ะ
อย่าหาเกียง
จังไหนจังกล้าท่วงตากันเลย
นี่แหละเพราะว่าลูกนกเขาท่วงตามแม่นกเขา โอ้ เนาะน้องมิ้นฝากในเรื่องพี่น้องครับศิลปินนะครับผมหมอลำสิงหกถูกชีวิตบนเวทีแห่งนี้นะครับปีนี้น้องมินลลิตานะครับอายุ 16 ปีและพี่น้องเลิศดาวร้ายเสียงวิหคฝากพี่น้องน้ำแน่นะครับผมแล้วก็นางเอกสาวเต็มโตนะครับฤดูกาลนี้นะครับโดยน้องแพรวธิดาเสียงวิหคครับชุดแดงๆจึงคึงอยู่หมดเลยครับผม และที่ลืมมาได้เลยครับลูกหลานพี่น้องชาวศรีสะเกษนะครับพระเอกหนุ่มในอ้อมใจน้องโอ๊ตฉลองชัยเสียงวิหคครับ
พี่น้องทางวังหินเด้อ
ครับผม แต่อีบอยอีแม่อยู่ไหนล่ะฮะ
ครับแล้ว
คือเมียไม่แห่ ไม่อีบอยอีแม่เมียแล้ว
เดือนกุมภาวันที่เท่าใดของพระเอก วันที่ 9 กุมภาที่อำเภอวังหินนะครับงานหอมแดงนะครับ
ครับผม มาอาจารย์พ่อมาดิ ฮะ แกปากเรื่อง ปากเข้าเลยไม่ไกลปีก้อนกับมารับอยู่ดีอยู่นั่นแหละ มาเข้า ฝากผู้จัดการใหญ่นะครับผมอีสานไก่ .com โอ้แมนหมอลำแฟนคลับ .com ครับไม่ใช่พี่ของรับเลยกันแล้วกัน
เอาเพื่อตาหลวงเลยวันนี้ เขาหยอกซื่อๆดอก
นอนเสียทีคนรักพี่จริงใจ เพื่อวันใหม่จะได้รวมแรงแข่งขันนอนถึงตัดสายรักสายสัมพันธ์สู้มาด้วยกันลำบากยากจนในผาที่ไม่ทำที่รักยาชนเรื่องจากชายคนจนแต่ก็ต้องอยู่กันได้ จบลำบากอยู่ลำบากโลก ส่วนเขาบุญใบขำช่วงไงคือใบน้อยละน้อยต่อมาเชื่อบ่ละอายว่านิทานเชื่อบ่ละอายว่านิทานลักษณะอุรามทักษีหน้าหน่อยต้องละต้อยนามาสมบงนี่คือฝ่ายสุดในทางใจจนสายนอนนอนนอนหลังนอนแก้วเหนือไอตาว่าเฮ้ยอย่าอ่อนนอนอย่าอ่อนที่มีปัญหาเฮ้ยอยู่เถิดนางฟ้าพะวงภาษาโนมาผู้บุญนำพาชาติหน้าก็ไม่ห่างกัน สวรรค์มันมีที่หัวใจให้เจ้าทั้งคู่บุญกับบุญสู้บุญบ่ขาดได้ผมใจหัวขาดได้อับเจ้าเลยจนเฮือนเจ้าหายอมสมัยหักมาสนอง ยังมองหัวใจ จะมีอาย เอายาวกันต่อในสวัสดีครับพี่น้องครับผม น้องอาอายสักุณาพรครับนางเอกตัวน้อย เอาจ้าพี่น้องจ้า พระเอกหนุ่มคุณากรครับพี่อ๊อฟบุญตรินครับพี่น้อง
โอ้ยนอนางนอนางมาถึงวันนองวันนองละกินน้องวันไทยถึงวันนองกินน้องวันไทยได้ทั้งใจพระไทยได้ตอนหน้าตาน้องจากพี่น้องถุงละก็ลืมไปน้ำทักจะไม่เหลือหมู่ก็คือได้ทั้งตัวไอ้ก็ยืนซ้อมเจ้าเบาทั้งตัวไอ้ก็ยืนซ้อมเจ้าเบาเสียงของเจ้าเตือนเหินเข้านั่นแท้มายับเจ้าจับแต่ถึงประเทศที่แต่งน้องเจ้าบ่าวยับแรงประเทศที่จะถือคนก็ดี มาบ้านอีแม่ นาง หมดทางหมดสิทธิ์ทุกอย่างได้เปิดหน้าต่างต้องดูแสงไฟ ตอนค่ำผู้คนหลากหลายอยากเป็นแม่ไม้ไปบินเข้าตาเธอชีวิตทุกที่บ้านน้องสั่นอยากเป็นแม่ไม้ไปบินเข้าในตา ให้มันหมดตาสองมือเลยนะจะพิจารณาพี่ก็กลัวบาปกรรม อวยพรสันละเทิงน้อยหน้าตาอวยพรสันละเทิงน้อยหน้าตาขอให้เป็นแม่หางไว้ทางอีกที่สิรอไว้ได้เจ้าละรันเป็นทองกับบ้าบุญของเอาห่างไปได้บุญทำไมให้ย่อยให้จงน้องบุญทำไมให้ย่อยให้จงน้องขอให้พรให้เจ้าเล่งเศร้า ให้ดาผัว จับผัวจะตัดให้ ขาดเป็นโลกประหลาดอยู่ในหัวใจ เมื่อเธอยาผัวมาวันไหน จะยกตัวพี่ให้ครอบครองสังเวย เธอเอ๋ยแต่งานนี้จากมันเป็นของมาหลับพี่นี่ต้องทุกงานได้ตั้งแต่ละเมอละเมอนอนบ้านอีก2-3 วันให้เจ้าพาผัวมา บาปมาละวันใดกะซาบาปมาละวันใดกะซาจะได้น้ำหลังไม่นองแต่เฮาว่าแต่เจ้ายังคิดถึงมันว่าแต่เจ้ายังคิดถึงมันป่าผัวเอาไปอีกจะค่อยรอ พี่สิขอ อีนางน้องอีนางน้อง